โตเกียวแอนด์บาเละ สูตรดั้งเดิมจากแม่สู่ลูก ขนมไทยพื้นบ้านยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะขนมบาเละ ขนมหวานที่คล้ายขนมถังแตก แต่มีขนาดเล็กกว่า ซึ่งร้านโตเกียวแอนด์บาเละของนางสาวดารีน ดำท่าคลองวัย สามสิบสี่ ปี ได้สืบทอดสูตรจากคุณแม่ที่ทำขายมานานกว่า สิบ ปี นางสาวดารีนเล่าว่าได้แยกสาขามาเปิดร้านของตัวเองเป็นเวลา สอง ปีแล้ว โดยใช้แป้งวันละ สามถึงสี่ กิโลกรัม ขนมบาเละมีให้เลือกหลากหลายไส้ ทั้งสังขยา ถั่ว มะพร้าวอ่อนน้ำหอม และข้าวโพด จำหน่ายในราคา สาม ชิ้น ยี่สิบ บาท นอกจากนี้ยังมีขนมโตเกียวไส้คาว ราคาชิ้นละ ห้า บาท มีทั้งไส้กรอก ปูอัด ไก่หยอง และไข่นก ส่วนไส้หวานราคา สอง บาท มีให้เลือกทั้งคัสตาร์ดและสตรอเบอรี่
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
นะครับวันนี้ก็
รสชาติก็คือ ต่างจากต่างจากเจ้าอื่นนะคะคือมัน
ในนามของ ตลาดนัดส่งท้ายการประกวดของเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ไว้ถึงพรุ่งนี้อ่ะยังนิ่มอยู่อะค่ะใช่ค่ะ
สื่อมวลชนนะครับวันนี้
มีไส้มะพร้าวไส้ถั่วสังขยา แล้วก็เพิ่มอีกมาข้าวโพดค่ะ ใช่ค่ะ
ให้อะไรที่ได้รับผลตอบรับ
ส่วนมะมะพร้าวอ่อนค่ะมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ค่ะ เราเราลงมาก็คือไส้ถั่ว ถั่วนี่หนูคั่วเองนะคะ
นะครับวันนี้นะครับ
กินบ่อยครับกินประจำนักคือคือทุกครั้งเลยครับอ่า
ใช้บริการได้นะครับ
ส่วนใหญ่ที่กินเป็นเป็นรสอะไรมันมีหลาย
ชมรอบ
รสรสมะพร้าวถั่ว
บ้านครัวนะครับผ่านบ้านโบราณ
มันอร่อยยังไงบ้างคะขนมนี้
ผ่าน
มันมาเรื่อยมากินมานานแล้วติดใจแล้วกินมานานแล้ว
สถานีอนามัยผ่านอบตนะครับ เราจะวิ่งรอบ
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถหาซื้อได้ที่ตลาดนัดเกตรีทุกวันจันทร์เช้า โรงเรียนมุสลิมศึกษาทุกวันอังคารและวันศุกร์ ตลาดนัดเช้าเจ๊บิลังทุกวันพฤหัสบดี และตลาดนัดหน้าแขวงทุกวันเสาร์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทางแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล
ถั่วเนาะ
ส่องใต้นิวรายงาน
หรือว่าข้าวโพดดีคะได้หมด
นะครับใครที่จะกลับบ้าน
ไฟมันแรงเกินไปพี่เนาะ ไฟมันแรงเกินไปค่ะ
บ้านผมเรียกพิซซ่าตลาดนัดครับอันนี้
Ini gajah kembali.
สามชิ้นเอาไส้อะไรบ้าง
ขอดูหน่อย ยกยกยก
นะครับตอนนี้กำลังทำข่าวด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ